ครับ อันนี้เป็นเครื่อง R15 นะครับประกอบโดย ช่างหนุ่มนะครับ เดี๋ยว เนี่ย พอดีว่าคันนี้ไปมีการอัดข้อเหวี่ยงใหม่ ซึ่งเวลาอัดข้อเหวี่ยงใหม่เราส่งงานโรงกลึงเนี่ย ตอนเรารับงานมาเนี่ย เราควรจะวัดระยะคลอนนะครับ ระยะรุน ซึ่ง แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าข้อเหวี่ยงอะไรก็จะมีค่ามาตรฐาน แต่ว่ารุ่นนี้ R15 M slash Exciter เนี่ย ค่าโรงงานเขา ยอมรับได้ที่ 0.1 ถึง 0.4 มิลลิเมตรหรือ 10 ถึง 40 นะครับ แบบที่ภาษาช่างเขาเรียกกัน ทีนี้วิธีวัด อันนี้พอดีประกอบไปแล้ว ก็เลยมาวัดข้างหลังทีหลัง แต่ว่าตอนประกอบก็วัดแล้วนะครับตอนนี้วัดให้ดูเป็นความรู้กัน เดี๋ยวพี่หนุ่ม เนี่ยฮะวิธีวัดก็คือขยับข้อเหวี่ยงให้ติด ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใช้ feeler นี่นะครับ วัดดูเลยครับโอเคครับ ใส่เข้าไปเลยครับก็ ง่ายๆครับ วัดแย่ๆค่าที่ยอมรับได้ 10 ถึง 40 ถ้าอยู่ในค่านี้ โอเค ประกอบเลยแต่ถ้ามากกว่านี้ มันจะเครื่องจะสั่นแล้วก็จะมีเสียงดังครับ เพราะฉะนั้นตอนเราไปรับงานหรือส่งงานโรงกลึงพวกอัดข้อเหวี่ยงทำชักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย รับงานมาแล้วอย่าลืมติด feeler ไปวัดด้วยนะครับ สวัสดีครับ